ท่านผู้ชมคะนี่เป็นขยะนะคะที่เก็บมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่บางน้ำผึ้งซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็มีขยะลอยมาติดตลิ่งแบบนี้นะคะดิฉันมาร่วมเก็บขยะในแม่น้ำกับชาวบ้านนะคะพี่ๆจิตอาสาที่บางน้ำผึ้งนะคะซึ่งทาง โอ อาร์ เขาทำโครงการบอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำนะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีขยะจำนวนมากไหลมากับน้ำนะคะมาติดตลิ่งที่บางน้ำผึ้งแล้วพอมาติดกับกอจากนะโอ้โหมันเอาออกยากจริงๆค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะ โอ อาร์ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและ จี ซี เขาร่วมกับชุมชนบางน้ำผึ้งค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนำร่องโมเดลการจัดการขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบยั่งยืนณวัดบางน้ำผึ้งนอกจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยเขาร่วมกันนะคะเก็บแล้วก็ไปคัดแยกขยะพลาสติกที่ใช้แล้วออกจากขยะทั่วไปนะคะและนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลซึ่งการแก้ปัญหาขยะในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็จะช่วยลดปริมาณขยะที่ไหลออกสู่ทะเลได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ โอ อาร์ จี ซี นะคะแล้วก็พี่ๆจิตอาสาที่บางน้ำผึ้งนะคะโอ้โหเขาลงไปเก็บขยะในน้ำเนี่ยแล้วก็ขนจากในน้ำขึ้นมาขยะมันมาจากไหนคะพี่
ขยะเนี่ยมันมาตามน้ำนะฮะคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยรณรงค์กันแล้วไม่มีการทิ้งนะฮะมีแต่เก็บ
อ๋อ
แล้วทางอบตต่างๆเขาจะมาจัดเก็บเป็นเวลานะครับ
โอ้ คือแสดงว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆที่บางน้ำผึ้งเนี่ยไม่มีใครที่จะทิ้งขยะลงน้ำเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วมันมาจากไหนกันล่ะขยะเยอะขนาดนี้เห็นมันมาเนี่ยมันไปติดต้นจากเนี่ยแล้วมันเอาออกยากมากเลยอะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะที่ติดต้นจากเพราะส่วนหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเขื่อนน้ำจะแทงมาหรือคลื่นเนี่ยจะซัดเข้ามา
อ๋อ นี่ไง
น้ำเยอะๆซัดเข้ามาแล้วจะติดกอประจาก
มันมาตามลมใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นขยะเนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยมาทุกวันไหม
ทุกวันนะครับกำจัดไม่หมดอะ
แล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไงล่ะ
ทุกอบตเลยในหกตำบลเนี่ยก็มีการรณรงค์อยู่แล้วนะฮะ ให้มีการเก็บขยะทางบกและทางน้ำซึ่งของบางน้ำผึ้งเนี่ยได้จัดที่ดักขยะนะฮะเนี่ยจะเห็นเสาเสาอยู่เนี่ยฮะมีปัญหาไอ้ที่ดักเนี่ยเราทำไปปุ๊บโดนลักลอบตัดเอาเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมเนี่ยไปฮะก็ทำให้ตะข่ายอ่ะชำรุดเสียหายนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเสาเสาเสาพวกนี้เนี่ยมัน
ครับ เป็นทุ่น
กันไว้
ทับกันแล้วก็มีตะข่ายข้างล่าง
เพื่อไม่ให้ขยะมันเข้าไปที่ต้นจากเก็บยากต้องบอกว่าบางน้ำผึ้งคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยเป็นปอดนะเป็นปอดให้ชาวกรุงเทพ
ใช่ครับผม
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่รับขยะมาแบบนี้คือวันนี้ต้องบอกว่าทาง โอ อาร์ ทาง จี ซี นะคะแล้วก็ทางชุมชนเนี่ยเขาทำโครงการบอกรักเจ้าพระยา บอกลาขยะแม่น้ำนะคะ แต่ว่าจะลาได้จริงหรือเปล่าเนี่ย มันก็ <laughs> เนอะ
ทำกันไป
ต้องทำกันไป
มันไม่มีหมดแล้วครับ สักวันหนึ่งอ่ะมันต้องมีเหลือเหลือน้อยลงไม่หมดนะฮะแต่ว่าลดน้อยลงปริมาณ
จริงๆแล้วขยะในแม่น้ำเนี่ยมันก็มาจากคนที่ทิ้งบนบกก็มีแล้วมันก็พัดลงมาในแม่น้ำ
มันมาถึงข้างบนเลยผมว่าอยุธยาอ่างทองแหละมันมาเรื่อยแล้วฮะ
ไหลมาเลย
ครับผมมันไม่ใช่แค่
โอ้
กทมแค่นี้มันจะไหลไปเรื่อยจังหวัดต่างๆเนี่ยต้องร่วมมือกันไปเป็นขั้นตอนใช่ไหมแต่มาถึงนี่อาจจะเหลือน้อยหน่อย
ค่ะ คือต้องบอกว่าเราทุกทุกคนนี่แหละ ต้องเป็นพลังสำคัญในการไม่ทิ้งขยะบนบกเพราะว่าขยะบนบกมันก็จะลงมาแม่น้ำนะเพราะว่าคนที่เขาอยู่ริมน้ำเนี่ยเขาบอกว่าพวกผมจะทิ้งทำไมอ่ะก็นี่มันบ้านของผมใช่ไหม
ครับ
เป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวบางน้ำผึ้งด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนที่ต้องการจะทำให้บางน้ำผึ้งนั้นปลอดจากขยะในโครงการบอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำ ท่านผู้ชมคะขยะที่เก็บจากแม่น้ำเจ้าพระยาและริมตลิ่งในวันนี้นะคะได้มากเกือบหกร้อยกิโลกรัมค่ะแล้วก็รวบรวมมาตรงนี้นะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีน้องๆโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอกมาช่วยกันคัดแยกขยะค่ะขยะพลาสติกนะคะก็จะนำไปรีไซเคิลนะคะส่วนที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ก็จะส่งต่อให้กับอบต.บางน้ำผึ้งไปบริหารจัดการอย่างถูกต้องค่ะหนุ่มน้อย ที่บ้านมีการจัดการขยะยังไงจ๊ะ
ที่บ้านเขาไม่ให้ทิ้งขยะลงแม่น้ำครับ เพราะน้ำอาจจะเน่าเน่าเสียได้ง่ายครับ
โอ้ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วยังไงอีก
แล้วที่บ้านผมยังมีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีอีกครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ขยะต้องเอาไปทิ้งถังขยะค่ะ แม่บอกว่าขวดน้ำต้องเอาไป ขายค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะน้องๆทุกคนก็ได้ความรู้จากพี่ๆไปนะคะรู้จักการแยกขยะและที่สำคัญคือเขาไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะตามชื่อโครงการคือ
บอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะ
โอ้ยฟังแล้วชื่นใจนะคะจะเป็นเยาวชนที่ดีต่อโลกใบนี้ค่ะ คุณวิสนสุนทราจารย์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านกลยุทธ์องค์กรและความยั่งยืน โอ อาร์ พร้อมด้วยดรชยาจันทวสุรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานความยั่งยืนองค์กร จี ซี และคุณชลาทิพย์จันทร์ชมพูผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนรวมพิธีเปิดโครงการบอกรักเจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำที่วัดบางน้ำผึ้งนอกจังหวัดสมุทรปราการคุณวิสนบอกว่า โอ อาร์ ให้ความสำคัญกับการจัดการขยะอย่างมากและได้กำหนดเป้าหมายในการลดปริมาณขยะจากการดำเนินธุรกิจลงหนึ่งในสามภายในปีคศสอง พันสามสิบ และเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ
โอ อาร์ ยังได้กำหนดเป้าหมายในการลดปริมาณขยะจากการดำเนินการ ลง หนึ่งในสาม นะครับในคศ สองพันสามสิบ และเป้าหมาย Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นะครับดังนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โอ อาร์ ได้ร่วมลง นามบันทึกแสดงเจตจำนงว่าด้วยความร่วมมือในการบริหารจัดการขยะทะเลอย่างมีส่วนร่วม บริเวณปากแม่น้ำกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรมบริหารจัดการขยะทางทะเลร่วมกับ จี ซี นะครับ ในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยให้ความสำคัญกับการลดปริมาณขยะและจัดการขยะก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยมุ่งเน้นให้ความรู้แก่ชุมชนริมแม่น้ำเพื่อลดปริมาณขยะนะครับและส่งเสริมการคัดแยกและจัดการอย่างถูกวิธีควบคู่ไปกับการจัดการเก็บขยะจากแม่น้ำ
สำหรับการจัดการปัญหาขยะทะเลนั้น โอ อาร์ ให้ความสำคัญกับลดปริมาณขยะ การจัดการขยะตั้งแต่ก่อนจะลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ